แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไทยพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงณมหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่งในวาระเยือนจีนครบรอบสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปี โดยนายกรัฐมนตรีไทยย้ำสัมพันธ์ไทยจีนแน่นแฟ้นโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจที่จีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสอง และเป็นนักลงทุนรายใหญ่ในไทยสีจิ้นผิงกล่าวตอบรับพร้อมสนับสนุนรัฐบาลใหม่ของไทยในการพัฒนาประเทศและถือเป็นปีทองของมิตรภาพจากนั้นนายกไทยเข้าพิธีตรวจแถวกองทหารเกียรติยศก่อนพบหารือหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีนในประเด็นสำคัญทั้งเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเทคโนโลยีวัฒนธรรมและความมั่นคงเช่นผลักดันโครงการรถไฟไทยจีนเฟสสองปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติผ่านกรอบแม่โขงล้านช้างปรับปรุงคุณภาพและมาตรฐานสินค้าเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนน้ำเชื่อมส่งออกตลาดจีนเดินหน้าเจรจายกระดับ อาเซบ และอาเซียนไชน่า เอฟ ที เอ ลงนามความร่วมมือโครงการสำรวจดวงจันทร์ฉางเอ๋อเจ็ดและได้ลงนามข้อตกลง สิบสี่ ฉบับตั้งเป้าสร้างสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเพื่อคนรุ่นใหม่ต่อไปนอกจากนี้ไทยยังเตรียมรับแพนด้ายักษ์คู่ใหม่จากจีนเป็นทูตสันถวไมตรีอีกด้วย